ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้นะครับ FC แม่ผมก็จะปลูกกล้วยนะครับนะปลูกกล้วยนี่นะครับนี่นะครับก็กล้วยนะครับที่เอามาปลูกนะครับ มาจากบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ นี่นะครับก็คือ ในอันนี้นะครับ FC นี่ก็คือกล้วยหอมทองนะครับ นี่นะครับ กล้วยหอมทองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ตอนนี้แม่ผมก็กำลังขุดหลุมอยู่นะครับ FC นี่นะครับ นี่ครับแม่ผมก็กำลังขุดหลุมอยู่เลยนะครับ
ไอ้กล้วยหอมทองต้องปลูกหน้าบ้าน
นี่ครับผม
นะให้ถ่าย
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้วยนี่นะครับกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อนเลยนะครับ
เอากล้วยให้แม่ดิ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าไง
เออ
กล้วยหอมทองนี่นะครับนะ FC นะครับ เดี๋ยวแม่ผมจะ ทำการตัดแต่งนะครับ ก็คือตัดรากออกนะครับ ตัดรากออกนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวดูลุมก่อน
เล็กไป
ไม่ได้เล็ก
นี่ครับผมเดี๋ยวก็ขุดฟับวาง นี่ครับก็ นะครับก็แม่ผมก็เอา ดินนะครับมากบนะครับ ดินกบแล้วนะครับ FC นี่นะครับกล้วยหอมทอง
เอาใส่ยางให้หน่อย
ปลูก
ไม่ตัด
นี่นะครับก็ตัดนะครับ
เอารูดแล้วรูดนู้นไปเสียบหน่อยน้ำตรงนี้
นะครับก็เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับนี่นะครับนะแม่ก็กำลังรดน้ำอยู่นะครับนี่นะครับ
เอาหน้าบ้านเลย
ครับเสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับ FC ครับ นะครับผม นี่นะครับ FC นะครับนี่นะครับ แม่ก็มาขุดตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับนะมาตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ
ขุดให้ลึก
นี่ครับแม่ก็ปลูก กล้วยอีกนะครับนะ เดี๋ยวขยายเก็บไว้ขยายพันธุ์ใช่ไหมแม่
อืม ต้องขุดให้ลึกลึกไม่ลึกไม่ได้หรอก อันนี้หอมเขียวใช่ไหมเนี่ย
มีกล้วยน้ำว้าด้วยนี่นะครับ FC เดี๋ยวเอาหอมเขียวหรือเอาน้ำว้าก่อน
น้ำว้าเราไม่เอาหอมเขียวเว้ย
หอมเขียวนี่หอมเขียว น้ำว้านี่น้ำว้าพันธุ์ดีแม่น้าเขาให้ปลูกด้วย
อย่าขุดให้ลึก
นี่ครับแม่ก็จะทำการ ตัดแต่งกิ่งรากนะครับตัดแต่งรากนะครับ แม่อันนี้เขาบอกว่าเอาให้เพาะด้วยไม่ใช่เหรอ พริกอันเนี้ย
นี่ไง
เนี่ยแล้วตัดต้องตัด
ตัดไม่ต้องยาวต้องให้มีรากหน่อยๆ ถ้าไม่มีรากเลยมันก็ไม่เมื่อไรมันจะเป็นล่ะลูก แม่ก็ปลูกเคยปลูกมาอยู่
แล้ว นะครับแม่ก็ปลูกแล้วนะครับ FC นี่นะครับ
ไปเอาสายยางมา
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับไปเอาสายยางนะก่อนนะครับ นี่ครับ FC นะครับแม่ก็มาขุด ดินต่อนะครับนะเพื่อจะปลูกกล้วยนะครับนะกล้วยน้ำว้านะครับนะครับที่เอามาจากบ้านลุงบ้านป้านะครับ นะครับตอนนี้แม่ก็กำลัง ขุดดินอยู่นะครับ FC นะครับ แม่ก็กำลังขุดดินอยู่นะครับ FC ครับ ก็ขุดหลังจากขุดหลุมเสร็จแล้วก็เอากล้วยมานะครับนี่นะครับ FC
นี่ตะลากไม่ได้
ครับก็เสร็จแล้วนะครับ FC นะครับ ก็ขุด ปลูกกล้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นผลสำเร็จแล้วเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็นะครับสำเร็จแล้วนะครับ FC ทุกๆท่านก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาอยู่ด้วยกันครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็ก่อนจะจบคลิปนะครับก็ดูนะครับนะ ดูกล้วยนะครับนะแม่ผมให้น้ำกล้วยอยู่นะครับตอนนี้ นะครับผมก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ